สวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะครับ อยู่กับ Nuetae Channel ในเกม Mecharashi ในคลิปนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆไปผ่านด่านการปราบปรามอาวุธนะครับ ด่านใหม่ล่าสุดเลย Empty Promise นะ ก็จะเป็นด่านแรกนะครับ บอสที่ชื่อว่า hayato นะ โดยบอส hayato นะครับ มันก็จะยิง missile นะครับ แบบปูพรมเลย ต้องดูว่ามันจะยิงแบบไหนนะครับ turn แรกเนี่ยมันจะยิงแนวจากข้างบนมาข้างล่างนะครับ แล้วก็ turn ที่สองเนี่ยมันจะยิงแนว จากตรงทางซ้ายเนี่ยไปทางขวาตรงนี้นะ หลักการของเราคือเราต้องรีบจัดการแขนมันก่อนนะครับ เพราะว่าแขนมันมี missile อยู่ ถ้าจัดการแขนได้ก็ที่เหลือก็จบเลยครับ ก็เราเนี่ยถ้าเกิดใครมีไทฟิตนะครับ ง่ายเลย เพราะว่าไทฟิตเนี่ยมันมีท่าที่ต่อต้านอากาศยานนะครับ ตัว missile ของศัตรูเนี่ยจะไม่เป็นผลเลยนะ ก็สามารถกัน damage ให้ทีมงานเราได้นะครับ แล้วก็ที่เหลือใช้ Ranger นะครับกับ sniper นะ ส่องแขนให้ระเบิดครับ แค่นี้เองครับก็ชนะแล้ว ในนี้ผมจะไม่ใช้ตัว heal เลย เพราะว่า damage เนี่ยผมรับไหวอยู่นะครับ ส่วนถ้าระดับยากกว่านี้ก็ต้องดูต้องดูนะครับว่า damage เรายังทนไหวหรือเปล่า ถ้าทนไม่ไหวต้องเอาตัว heal เข้ามาแค่นั้นเองนะ ก็ setting ครับคร่าวๆประมาณนี้เลยนี่เอมิลี่นะครับ แล้วก็ไทฟิสครับรีเบคก้าโรซาเคลลี่ฮะ เอาละลุยเลยนะ เนี่ยครับศัตรูมันจะล็อกเป้าเรานะครับ แล้วก็สองเป้าเลยนะ แล้วก็มีการปูพรม missile นะครับ เป็นแนวยาวอย่างนี้เลย เริ่มต้นนะครับ เราจะเอาเคลลี่นะครับ ไปยืนหลบก่อน แล้วก็ใช้ระยะยิงของ
Strategic gear deployed.
sniper ให้เป็นประโยชน์นะฮะ เราจะยิง แขนมันนะ
Target neutralized.
I'll help too.
จริงๆเราจะ ใช้ skill เอพี
Strategic gear deployed.
สาม เพื่อยิงแขนครั้งเดียวก็ได้นะครับ
Target locked.
ครับ จากนั้นครับก็เอาโรซ่านะฮะ ใช้ skill นี้ครับ ยิงแล้วเราได้เลือดเพิ่มด้วย
Consider yourself warned.
Got my eyes on the target.
แล้วก็เอารีเบคก้าครับมายืนตรงนี้ฮะ เพื่อที่ จะเป็นตัวจ่าย
Just watch. The show's about to start.
damage หลักอีกหนึ่ง ตัว
I'll be right here.
รีเบคก้านี่ก็ใช้ skill นี้ได้เลยนะครับ ความ แรงจะได้แรงๆ
How many new holes do you need?
หน่อย
You need backup?
Got my eyes on the target. How many new holes do you need?
You need backup?
ผมใส่โล่ไว้มันก็กัน damage ได้นะครับ แล้วก็ใช้ไทฟิตนะครับ ใช้ท่านี้ กางม่าน barrier ของเราครับ แล้วก็ใช้ท่านี้นะครับ ท่านี้จะกัน Air Space นี่ก็ใช้กับตัวนี้ คราวนี้จรวดมันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะครับ turn หน้า แล้วก็เอมิลี่นะครับ ยิงธรรมดาไป
Time for me to take my shot. Time for me to take my shot.
แต่ว่าจะเห็นว่าเราก็ไม่ได้รับความเสียหายใดๆนะครับ แล้วก็เริ่ม turn ใหม่ครับ
Strategic gear deployed.
เอาเคลลี่ ครับสองแขนเลย
All set.
สองไม่บึ้มนะอันนี้ ถ้าติดคีก็บึ้ม
Scanning for vulnerabilities.
โอเค
Time for me to take my shot.
จริงเคลลี่เนี่ยจะยืนตรงนี้ก็ได้นะครับ ยืนข้างล่างก็ได้
Strategic gear deployed.
ยืนให้มันพ้นระยะ missile ครับ
You need backup?
Time for me to take my shot.
อันนี้จะยืนอยู่กับที่ก็ได้นะครับ ไม่ได้ติดอะไร
Consider yourself warned.
แต่ถ้าเกิด ว่าเล่นระดับยากกว่านี้ แล้วเราระเบิดแขนมันไม่ได้ครับ เดินลงมาช่องนึงจะดีกว่า เพราะว่า มันจะได้ไม่โดน missile ครับ จะได้โดนแค่คนเดียว นี่เราต้องระเบิดแขนมาให้ได้นะ โอเค เรียบร้อยครับ ถ้าระเบิดแขนได้ missile จะไม่สามารถทำงานได้แล้วนะครับ เพราะแขนมันระเบิดหมดแล้ว ฉะนั้นเนี่ยผมอย่างที่ผมบอกนะครับ โรซ่าจะเดินหรือไม่เดินก็ได้เหมือนกัน เพราะมันค่าเท่าครับ เอ พี เขาใช้หมดอยู่แล้ว ปกติโรซ่ายืนเฉยๆมันจะยิงได้สองครั้ง ถ้า เอ พี เพียงพอเนาะ แล้วก็ไทฟิสนะครับ ก็ใช้ skill โจมตีได้เลยฮะ
Time to wrap this up.
เอมิลี่ก็ยิงไปครับสองครั้ง
Amateur move.
เราได้สวนด้วยอันนี้ ศัตรูมายิง เราแบบ
Amateur move.
สบายๆ อ่า เธอนี้ก็ปิดแล้วครับ
I'll be right here.
จบแล้ว ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับด่าน hayato นะ เป็นความยากแบบปกตินะครับ อย่างที่บอกครับความยากยากกว่านี้ก็ ต้องลองดูทีมมาก่อนว่าไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวต้องเอาตัวฮิวเข้ามา ก็ระเบิดแขนเหมือนเดิมฮะแล้วก็จบเลย คลิปนี้สนับสนุนโดย Yada Game Center ร้านเติมเกมราคาน่ารัก บริการรวดเร็ว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ไปดูของ setting กันเล็กน้อยนะครับ เคลลี่ เคลลี่ผมจะโหดนิดนึงครับ ใส่ Dominator ด้วย สามชิ้นเลย Backpack นะครับ armor ขั้นที่สอง นักบินก็ สามสามสามหก โรซ่านะ โรซ่าใช้หุ่น เอวาศูนย์หนึ่งก็ได้นะครับ ใคร เล่นกิจกรรมได้ลุ้งแล้วก็ damage ก็ดีขึ้นเลยทีเดียว โรซ่าไซส์แบบนี้นะฮะ สามหมดเลยของผมรู้สึกจะให้ Super Bionic หนึ่งอัน หุ่นครับ ปืนกล แล้วก็ใช้ ปืนกลลุงนะครับ สองมือเลย ข้างหนึ่ง เป็นแบบเลือดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกข้างหนึ่งไว้ยิงไอ้นี่ครับ Link Attack แล้วก็ backpack เป็น armor ครับ รีเบคก้า ใช้เป็น shotgun นะฮะ ส่วน pilot เซตตามนี้ฮะ สามสามสองสาม อ่าส่วนไทฟิตครับ ผมใส่ armor อย่างเดียวเลย จริงๆ ใช้อะไรก็ได้ครับ เพราะมันไม่ได้กันอะไรเลย ปืนกลลุงฮะ ก็ตามนี้ครับ โล่นี่จริงๆไม่ต้องเซตก็ได้ เพราะแทบไม่ได้กันเลย ใครที่ไม่มีไทฟิตนะครับ ก็ เอาตัวออกห่างก็ได้ หรือว่าใช้ลอน่านะครับ เร่ง turn เอา แล้วก็ปิดระเบิดแขนศัตรูให้ได้สักหนึ่งข้าง แค่นั้นเองครับ ก็โอเคเลย เผลอๆใครมีลอน่าจบภายใน turn เดียวก็ได้นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ด่าน hayato นะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย